สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้วันที่ห้า สิงหาคมนะครับ บรรยากาศเช้าวันนี้จะครึ้มนะครับ ฝนก็ ทำท่าเหมือนจะตก แต่ว่าไม่น่าจะตกหนักนะครับ ก็แดดก็ไม่ค่อยออก ดังนั้น ผมจึงใช้วันนี้ในการที่จะปลูกต้นทุเรียน ซึ่งต้นทุเรียนนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็การเตรียมดินนะครับ ซึ่งก็ ปลูกในสูตรของเราเองนะครับ ปลูกในสูตรของเราเองนะครับ โดย พื้นฐานทุกคนก็รู้อยู่แล้วทราบอยู่แล้วว่า ต้นทุเรียนไม่ชอบน้ำขังนะครับ อชอบแบบน้ำที่มันผ่านนะครับ ต้องรดน้ำก็จริงแต่ว่าน้ำขังไม่ได้ เพราะว่าราก รากจะเน่า งั้นเราก็จะยกพื้นดินตรงนี้ขึ้นนิดนึงนะครับ ก็จะแค่วางนะครับ วางเอาไว้นะครับ ให้รากเขาเดิน รอบๆกระจายออกเองนะครับ ไม่ได้ฝังนะครับ ดินที่ใช้ผมก็จะใช้ดิน ปุ๋ยหมักมูลวัวนะครับ เราหมักไว้ เกือบจะเป็นปีนะครับ แล้วผสมกับ ดิน ดินทรายนะครับ ดินร่วน ดินร่วน ก็ใช้ในอัตราส่วนที่ พอดีแล้วกันนะครึ่งต่อครึ่งได้หรือว่าสองต่อหนึ่งนะครับ ก็จะมีปูนขาว เป็น เป็น เป็นตัว ปูนขาวที่ทำจากเปลือกหอย ซึ่งผมจะมาใช้ในการปรับสภาพดิน ปรับค่า พี เอช แล้วก็เรื่องเชื้อรานะครับ เราก็จะโรยผสมก่อนนะครับ ก่อนปลูก ซึ่ง ก็ ระบบน้ำนะครับ ก็ต้องวางไว้ก่อนนะครับ ปัจจัยหนึ่งเลยที่เราจะปลูก ทุเรียนประสบความสำเร็จหรือไม่ก็คือเรื่องน้ำ หลายท่านเดินไป เห็นต้นทุเรียนอยากปลูกคืออยากปลูกอย่างเดียวเลย โดยที่ยังไม่ได้วางระบบน้ำไว้เลยนะครับ กะว่าจะลดรอลดนะครับ ซื้อมาปลูกต้นละสองร้อย สามร้อย ห้าร้อย สุดท้ายมันก็ตาย เพราะว่า เรายังไม่ได้วางระบบน้ำนะปลูกวันแรกอาจจะขยันลด แต่ว่า พอวันที่สามที่สี่ก็อาจจะขี้เกียจแต่ถ้าเราวางระบบน้ำไปแล้ว มันก็จะง่าย เราก็สามารถที่จะ เปิดน้ำลดได้เลยนะครับ ซึ่ง ต้นทุเรียนเราก็จะรอด เพราะว่าเราต้องลดน้ำวันเว้นวันนะครับ ปลูกตอนแรกนี่ก็ต้องให้น้ำ ขาดไม่ได้นะครับ เนี่ยคือสาเหตุหนึ่งเลย อยากปลูกแต่ว่าระบบน้ำยังไม่ได้วางเลย สุดท้ายก็คือมันก็ไม่รอด นะครับ การวางระบบน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้สปริงเกอร์สองข้างนะครับ จากที่เราไปดู ที่เขาปลูกมาที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ เราไม่ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ เป็นแบบสปริงเกอร์นะครับ ปลูกทุเรียน ซึ่งก็ปลูกไว้สองต้นนะครับ ก็ ก็แตกใบเรื่อยๆนะครับ ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็จะใช้ ปูนขาวมาปรับสภาพนะครับ การปลูกทุเรียนก็จะ ถ้ารู้หลักการผมว่าน่าจะรอดนะครับ ถ้าเรารู้หลักการรู้ว่า แบบไหนที่เขาไม่ชอบนะครับ แบบไหนที่ไม่ควรทำนะครับ การให้ปุ๋ยด้วยก็สำคัญนะครับ ให้ ปริมาณเยอะไม่ได้เลยต้องให้น้อยที่สุดดีที่สุดนะครับ ไม่งั้นจะสูญเสียนะครับ เสียหายกับระบบราก เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ผม <coughs> เตรียมมานะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมระบบน้ำของผมก็จะวางสปริงเกอร์ไว้สองข้างสองด้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่จะวางทุเรียนปลูกนะครับ ก็จะมี เป็นดินที่เราหมักกับปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยปุ๋ยมูลวัวนะครับ เป็นปีแล้วดินตัวนี้สามารถที่จะ ปลูกได้เลย ปลูกพืชปลูกผักได้เลย เนี่ยต้นทุเรียนนะครับ ซื้อในงานเกษตรที่จังหวัดสุรินทร์ ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมผมไปซื้อตอนที่เขาเก็บงานแล้วนะครับ ไปขอลด จากต้นละเจ็ดแปดร้อยครับ เหลืออยู่ห้าร้อย เป็นกิ่งกระโดนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ หมอนทอง นู่นสองต้นที่ปลูกไว้ได้สองสามเดือน อ๋อไม่สามเดือน ประมาณสี่เดือนนะครับ เขาก็แตกใบเรื่อยๆนะครับ มีแนวโน้มที่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาปลูกต่อโซนนี้นะครับ นี่ก็ต้นองุ่นนู่น แทงยอดชะลูดไปถึงนู้นแล้ว องุ่นก็ได้จากงานเกษตรนะครับ ต้นก็ โตไปนู้นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวแนะนำตัวหนึ่งก็คือ ตัวปรับ เชื้อรานะครับ ในดิน เป็นปูนขาวเปลือกหอยนะครับ นี่นะครับ ปรับค่า พี เอช นะครับ ก็ ก็เหมาะนะครับที่จะใช้ในการปลูกพืชนะครับ ปลูกทุเรียนนี่นะครับ ปรับสภาพดินนะครับ เพิ่มแคลเซียมออกไซด์ ปรับสมดุล พี เอช ในดิน รักษาเชื้อราในดินนะครับ โรคโคนเน่ารากเน่าใบหยิก ก็ น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หลังปลูกก็ต้องดูแลรดน้ำ เนี่ยนะครับ ก็โรยนะครับ ปรับสภาพดินปรับค่า พี เอช โรคเชื้อราโคนเน่านะครับ ปูนขาวเปลือกหอยนะครับ เดี๋ยวจะ ทำการคลุกเคล้านิดนึง เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็มา อ่าคุยดินลงนิดนึงนะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้ ดินมาโรยเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ยังขาดดินโซนนี้นิดนึง ครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เรา ลงดินแล้วนะครับเราก็ ทำไม้ค้ำยันให้ด้วยนะครับเดี๋ยวลมพัดกิ่งหัก ก็ขุดอย่าให้ระวังโดนรากนะครับ ขุดด้านนอกนะครับด้านนอกที่เป็นหน้าดินที่ ติดกับต้นลำต้นนะครับเดี๋ยวโดนราก เสร็จแล้วก็เชือกมัดนะครับค้ำยันนะครับ ผมใช้ เชือกผูกฟางนะครับซึ่งเราก็มีเยอะนะครับ มัดไว้นะครับค้ำยัน โอเคนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ เราทำการปลูกทุเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับใน แบบฉบับของสวนครูตั๊บนะครับ ก็มาติดตามนะครับต่อไปว่าเขาจะ อยู่รอดไหมนะครับ เพราะว่าเราก็มีประสบการณ์ในการที่ทดลองปลูกมาแล้วนะครับซึ่งก็เจอ ปัญหา อย่างเช่นต้นที่มันโตแล้วนะครับเจริญเติบโตแตกใบแล้ว แล้วเราไปดายหญ้านะครับไปไปพรวนดิน วันต่อมามันเหี่ยวเฉานะครับ เนี่ยคือประสบการณ์เรียนรู้โดยตรงซึ่งก็ เป็นเพราะว่า ทุเรียนมัน รากมันจะเดินไป หากินในหน้าดินนะครับดังนั้นการไปตัดถางหญ้ามันจะทำให้ ระบบรากเขาเสียเสียหายนะครับผลที่ตามมาคือเหี่ยวเฉา นะครับใบร่วงเลยนะครับ ก็ ต่อไปถ้ามันมีหญ้าขึ้นมาเราก็แค่ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ตัดนะครับอย่าไปถึงพื้นดินนะครับตัดนะครับพอให้แต่มันคลุมนะครับ แค่นี้พอนะครับ แล้วก็เรื่องปุ๋ยนะครับก็จากประสบการณ์โดยตรง ก็คิดว่าเราโรยห่างจากโคนต้นแล้วนะครับโรยไม่มาก แต่เช้ามาก็ยังมีอาการแบบเหี่ยวแล้วก็ใบร่วงนะครับ แต่มันเป็นปุ๋ยเคมีนะครับซึ่ง ก็คิดว่า ขนาดเราคิดว่าบางแล้วให้บางแล้วโรยบางแล้วก็ห่างต้น มันก็ยังมีผลนะครับ ดังนั้นใช้ใน แบบ ที่มันเจือจางน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าระบบรากเขานี้เซนซิทีฟมากนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็เรื่องอ่าปรับ สภาพดินเรื่องเชื้อรานะครับจำเป็น นะเรื่องรากเน่าเนี่ยอย่างปูนขาวนะครับ ก็ใช้ดีนะครับ ใช้ดี พวกนี้ก็จะช่วยปรับสภาพดินแล้วก็เชื้อรา ซึ่งผมก็ ใช้กับที่สองต้นนะครับตัวนั้นนะครับ ก็โอเคนะครับ มันดีนะครับเขาใช้ใบนะครับตัวนี้มันก็ไม่ค่อยมีผลกับ ระบบรากอยู่แล้วนะครับ ครับแค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ก็คอยรดน้ำวันเว้นวันนะครับ ตามสมควรนะครับ พวกนี้ก็ไม่ต้องถอนออกนะครับให้มันอยู่อย่างนี้นะครับหญ้าหญ้านะครับ ก็เป็น คลิปนะครับเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับที่สวนครูตั๊บนะครับ เดี๋ยวมาติดตามนะครับอัปเดตนะครับ ก็ฝากไว้นะครับอยากปลูกต้นไม้นะครับโดยเฉพาะทุเรียน ท่านต้องวางระบบน้ำก่อนนะครับอย่าใจร้อน อยากซื้อมาปลูกอย่างเดียวนะครับแต่ท่าน ยังไม่มีระบบน้ำนะครับอาศัยว่าจะ เปิดรถหรือตักน้ำรถ มันก็ มันก็วันแรกแค่นั้นแหละวันสองวันแรก หลังจากนั้นท่านอาจจะขี้เกียจนะครับแล้วก็ท่านก็ปล่อยให้มัน อยู่ยถากรรมตามธรรมชาติมันก็คงไม่รอดนะครับ หรือจะรอดก็โอกาสมันก็จะน้อยมากนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับให้วางระบบน้ำนะครับอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับค่อย หามาปลูกนะครับแล้วก็ให้มันเป็นระบบที่ เราสะดวกนะครับเวลาปลูกไปเราจะได้ไม่ ไม่เหนื่อยไม่ขี้เกียจนะครับเวลาปลูกไปมันจะได้ดูแลต่อเนื่องนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าสองต้นนั้นก็โอเคนะครับแตกใบ จนเริ่ม สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นคลิปนะครับสั้นๆแล้วกันนะครับลาไปก่อนแล้วกันเช้านี้สวัสดีครับทุกท่านครับ